สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายน ปีพศ 2566 ค่ะ วันนี้ทางสวนจะเตรียมต้นพันธุ์ค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ไผ่ สองสายพันธุ์นะคะ มีไผ่หลอดนะคะ ไผ่หลอดจีน แล้วก็อีกหนึ่งสายพันธุ์เป็นไผ่น้ำเต้าหยกลายนะคะ ไผ่ชุดนี้ต้นพันธุ์สมบูรณ์ค่ะ ไผ่หยกลายนะคะ เป็นไผ่มงคลอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่ค่ะ ปลูกโชว์ก็ได้นะคะ ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงามค่ะ ตัวนี้ สวยค่ะ และอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะก็คือไผ่หลอดนะคะ ตัวนี้ ดูขนาดลำของไผ่หลอดนะคะ ลำของเขาไม่ใหญ่มากค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะ ใบไม่ใหญ่มากค่ะ ไผ่หลอดเหมาะสำหรับการนำไปปลูกนะคะ ใช้ประโยชน์จากตัวลำได้โดยตรงเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือนำไปทำหลอดดูดนะคะ แล้วก็ นำไปปลูกกั้นทำแนวรั้ว ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงามค่ะ ไผ่ชุดนี้สมบูรณ์นะคะ รากสมบูรณ์ค่ะ พร้อมสำหรับการลงปลูก ให้ดูรากของเขาใกล้ๆเลยค่ะ รากทะลุถุงออกมาเลยนะคะ แทงหน่อออกมา มีรากอากาศค่ะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หรือมีข้อมูลอยากจะสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ค่ะ หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆนะคะ ก็ติดต่อสอบถามทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ